วันนี้เราอยู่กับ Camry นะครับที่ราคาดีที่สุดในบริษัทเพชรยนต์เลยนะครับเป็นตัวเบนซิน 2.0 รุ่น G นั่นเอง คันนี้ปี 2019 นะครับมาเป็นบอดี้สีดำแบบนี้นะครับหล่อๆ สวยๆ เลยใครอยากได้ Camry ที่ราคาไม่แรงมากนะฮะคันนี้ผมบอกเลยว่าราคาไม่ถึง 700,000 นะพี่นะ 600,000 กว่าบาทนะครับความสวยความงามมีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้ผมพาดูรอบคัน รวมถึงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ของรถคันนี้ด้วย แล้วก็ความสมบูรณ์มีให้มากน้อยแค่ไหนในคลิปนี้ถ้าพี่ๆเข้ามาดูนะครับ รับรองถูกใจแน่นอนนะครับ มีเพียงแค่คันเดียวนะพี่นะ คันที่ราคา 600,000 กว่าๆไม่ถึง 700,000 นะครับ ใครที่สนใจผมฝากไว้ด้วยนะครับ พี่ๆตามเข้ามารับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮ่องเต้ Camry นะครับอยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะฮะวันนี้ผมพาพี่ๆนะครับมาอยู่กับ Camry 2.0 รุ่น G หรือว่า ACV 70 ที่ราคาดีที่สุดในบริษัทเพชรยนต์ตอนนี้เลยนะครับคันนี้เป็นตัว 2.0 รุ่น G นะครับบอดี้มาเป็นสีดำเครื่องเบนซินล้วนนะครับรถปี 19 เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 150,000 โลนะครับราคาค่าตัว 689,000 เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ๆวนดูบอดี้ก่อนนะครับสักหนึ่งรอบรอบคัน คันนี้เป็นรถที่ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งมอบนะฮะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ด้านหลังของผมตรงนี้จะเห็นว่ามีรถอีกเพียบเลย Camry ผมเนี่ยมีในสต็อกเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบนซินหรือว่าตัวไฮบริดนะครับ สนใจเป็นรุ่นไหนสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ แต่ว่าวันนี้ผมพามาดูคันที่ราคาดีที่สุดสำหรับตัวเบนซินนะครับ ก็คือ 2.0 รุ่น G คันนี้ปี 19 เลขไมล์150,000ราคาค่าตัว 689,000 นะครับ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะพี่นะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 11,000 ตลอดสัญญา เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาดูโครงสร้างรอบคันเลย แล้วก็รวมไปถึงตัวฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ด้วยของรถคันนี้ว่ามีฟังก์ชันอะไรให้พี่ๆใช้งานกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่า หน้าตาหล่อๆแบบนี้นะครับลุคผู้บริหารเลย ไฟหน้าเนี่ยมาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ Daytime Running Light มีมาเป็น LED นะครับ รวมถึงตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยก็มาเป็น LED เช่นกันนะครับ ตัวไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์เนี่ยหลอดด้านในเขาก็ให้มาเป็น LED แล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมจะเปิดไฟหน้าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันค่อนข้างหล่อเหลาเอาเรื่องเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่าง 0816563625 นะครับเบอร์ผมแปะไว้ให้ตลอดคลิป สามารถโทรมาหรือว่า add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแจ้งเลขป้ายทะเบียนได้เลยนะครับ5609 หรือว่าแคปภาพหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับด้านหน้านอกเหนือจากความหล่อเหลาแล้วนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับกะระยะด้านหน้ามาให้ซ้ายขวาตรงนี้จะอยู่ที่แก้มด้านข้างทั้งสองข้างนะครับสันเหลี่ยมคมของตัวรถคันนี้สวยงามชัดเจนนะครับไม่ได้มีรอยบุบรอยลักยิ้มรอยเฉี่ยวรอยชนมานะครับ fitment ประตูด้านหลังด้านหน้า แก้มฝากระโปรงทุกอย่างแนบชิดสนิทกันแบบนี้นะครับยางเนี่ยรัดมาเป็นกู๊ดเยียร์ปี 2023 นะครับแล้วก็ได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Camry ยางเนี่ยถ้าเกิดว่ามองว่าปีลึกไปตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างด้านในกันสักนิดหนึ่ง ปึ๊บ ด้านในจะเห็นว่าตัวสปริงเนี่ยมีรอยแต้ม QC จากโรงงานอยู่นะครับเดิมๆเลยโช้คเดิมไม่มีรอยของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดนะครับ ตัวกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้นะครับเส้นโครเมียมเนี่ยเขาจะตัดมารอบคันเลยนะครับที่กระจกมองข้างนะครับตัว ประตูนะครับจะเป็นโครเมียมหมดเลยมือเปิดก็จะเป็นโครเมียมด้วยนะครับในส่วนของกระจกเนี่ยทุกบานนะครับ แท้เดิมจาก โรงงานตรงนี้ไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมาบางคันก็อาจจะเปลี่ยนมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะฮะถ้าเกิดว่ามีรอยร้าวนะครับมานิดหน่อยยังไงก็ต้องเปลี่ยนยกบานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคันนี้ยังได้เป็น part เดิมอยู่ก็คือไม่ได้มีการเปลี่ยนกระจกมานะครับได้เดิมรอบคันเลยนะครับอ่ะด้านข้างประมาณนี้เดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างด้านในอีกสักนิดหนึ่งนะครับ พอดึบ คันนี้เนี่ยมีการติดฟิล์มของลามิน่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นฟิล์มประหลอดด้วยนะครับ โครงสร้างฝั่งเสา A ตรงนี้หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีร่องรอยของเหลว ไม่ใช่ของเหลวไม่มีร่องรอยการงัดแงะแกะเกานะครับโอ้โหใจลอยไปนิดนึงขออภัยนะพี่ๆนะตรงนี้ด้านล่างนะครับ scuff plate เดิมๆไม่มีริ้วรอยเลยนะครับใหม่ แผ่นเพจนะครับรถผลิตปี 19 เดือนตุลานะครับก็เป็น 19 ปลายปีแล้วก็หัวน็อตประตูด้านหลังตรงนี้ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับตัวกรอนประตูเดิมนะครับสติ๊กเกอร์มอก.สวยเดิมแบบนี้ ในเรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับบริษัทผมนะคัดรถเข้ามาอยู่แล้วแล้วก็มีระบุให้ในหน้าสัญญาด้วยว่าหากพี่ๆซื้อไปแล้วนะครับไปตรวจพบตรวจเจอว่ารถคันนี้เนี่ยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมานะครับทางเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยตรงนี้สบายใจได้ระบุให้ในหน้าสัญญาวันรับรถเลยนะครับ แผงประตูสวยเดิมนะครับไม่มีร่องรอยขีดขูดขีดข่วนนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยจะมาเป็นแบบบุนุ่มหุ้มหนังมาแบบนี้นะครับนุ่มๆแล้วก็เดินด้าย stitching มาเป็นสีน้ำตาลนะครับในส่วนของตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยพี่ๆจะได้มาเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยแล้วก็ตัดด้วยลายไม้รายละเอียดด้านในเดี๋ยวพาไปดูรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาไล่ด้านนอกกันสักนิดนึงก่อน แผงประตูด้านหลังสวยเดิมเช่นกันนะครับไม่ได้มีริ้วรอยหรือว่าร่องรอยอะไรเลยนะครับฟิล์มลามิน่ารอบคันแล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยจะมีในส่วนของม่านมาให้ด้วยนะครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลัง แผงประตูสวยเดิม แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวไล่มา ในส่วนของล้อหลังกันบ้างนะครับรอยเบียดรอยขูดไม่มีมานะสำหรับตัวล้อด้านหน้าเมื่อกี้พาดูแล้วก็ใสๆเลยเดิมๆนะครับล้อหลังก็เดิมไม่มีรอยเบียดรอยขูดนะครับยางก็มาเป็นกู๊ดเยียร์ปี 2023 เช่นกันเดี๋ยวผมให้ดูด้านในนิดนึงตรงนี้ โช้คอัพเดิมนะครับไม่มีของเหลวรั่วซึมนะช่วงล่างยังแน่นอยู่นะครับคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ 150,000 โลนะครับรถปี 19 ราคา 689,000 เรทผ่อนฟรีดาวน์เนี่ย 11,000 ด้านท้ายไฟท้ายมาเป็นแบบ LED Light Guide นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะ 4 ตำแหน่งด้านหลังเลย ถอยจอดสบายแน่นอนนะครับทั้งเซ็นเซอร์ทั้งกล้องให้มาครบแล้ว ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังตรงนี้ นี่กว้างใหญ่นะครับสำหรับตัวช่องเก็บสัมภาระเดี๋ยวผมให้ดูด้านล่างด้วยตรงนี้ชุดอุปกรณ์ต่างๆผมมีให้ครบเลยนะครับยางอะไหล่แล้วก็ชุดเครื่องมือแม่แรง โครงสร้างด้านในยังเดิมอยู่นะครับรอยแต้ม สีขาวสีเปลือกไข่แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในตรงนี้ปึ๊บเดี๋ยวผมให้ดู คานด้านในนะครับ รอยสปอตรอยต่อต่างๆสวยเดิมนะครับ ฝาท้ายก็ได้เป็นฝาเดิมนะครับตัวชุดไฟท้ายจะเป็นชุดไฟท้ายเดิมจากโรงงานไทโคอิโตะ เห็นไหมเอ่ยนะฮะตรงนี้ย้อนแสงนิดนึงนี่โรงงานไทโคอิโตะนะครับไฟท้ายจากป้ายแดงแล้วก็ฝาท้ายนะครับซีลเดิม แบนๆนิ่มจิกเข้าไล่มานะครับรางน้ำต่างๆตรงนี้ก็จะมีตัวแผ่นไฟเบอร์แผ่นพลาสติกปิดมาอยู่แบบนี้นะครับก็เพื่อความเรียบร้อยนะสำหรับ Camry เขาก็ ให้มาครบทุกอย่างแล้วนะครับในเรื่องความสวยความงามปึ๊บ ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านท้ายเดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันดีกว่านะครับ สำหรับด้านในเนี่ยมาเป็นเบาะหนังนะครับทุกตำแหน่งได้เป็นเบาะหนังมาหมดแล้วนะครับ ด้านในฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็จะมีตัวแอร์หลังมาให้ช่องเสียบ USB มีมาให้2ตำแหน่งนะครับตรงนี้จะเป็น Type A นะสำหรับช่องเสียบ USB นะครับแล้วก็ตัวเบาะหลังสวยเดิมเลยนะครับไม่ได้มีตำหนินะสำหรับตัวเบาะนะครับตัวเบาะหลังเนี่ยรองรับ การติดตั้งคาร์ซีทที่เป็นแบบ ISOFIX ได้ด้วยนะครับตรงนี้2ข้าง พักแขนพักศอกนะครับด้านหลังใส่แก้วได้2ใบแบบนี้มีไฟมาให้นะครับส่องสว่างด้านหลัง ประมาณนี้นะฮะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะสวยเดิมเลยเดี๋ยวพามาดูฝั่งคนขับนิดนึงมือเปิดประตูนะครับของคนขับเนี่ยเขาจะมีตัวปุ่ม Smart Entry มาให้ด้วยตรงนี้ใช้งานแบบระบบสัมผัสนะครับก็สัมผัสเพื่อล็อกรถได้แล้วก็ตัวกระจกมองข้างตรงนี้นะครับจะมีBlind Spot Monitor มาให้นะครับก็แจ้งเตือนในมุมอับได้ แผงประตูฝั่งคนขับ นะครับ กระจกเนี่ยจะได้มาเป็น ไฟฟ้า4บานแล้วเขาให้เป็นออโต้ทุกบานแล้วด้วยนะครับตัวพับกระจกมองข้างก็เป็นอัตโนมัติปรับเลนไฟฟ้านะครับตั้งค่า Memory Seat เบาะคนขับได้2ตำแหน่งนะครับ นะสวยเดิมเลยโครงสร้างต่างๆไม่ต้องห่วง นะครับสภาพกริบมาก แล้วก็ก่อนวันส่งมอบนะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวการขัดเคลือบสีแล้วก็สปาภายในให้นะครับไม่ต้องห่วงตรงนี้สบายใจได้อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาบนตัวรถสักนิดนึงนะผมติดเครื่องก่อน เครื่องยนต์นิ่งเงียบนะครับ smooth แน่นอน มาดูshortcut ตรงนี้กันหน่อยมีอะไรบ้างนะครับ ขวาสุดเลยนะครับเป็น traction control นะครับ ถัดมาจะเป็น A off แล้วก็เปิดฝาท้ายฝาถังน้ำมันปุ่ม start มีมาให้ครบแล้วนะครับพวงมาลัยก็หุ้มหนังมาดีไซน์ 3 ก้านนะครับ แบบนี้ มีตัว cruise control มาให้แล้วพวงมาลัยจะมาเป็นแบบ multifunction นะครับ ก็เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ ผ่านพวงมาลัยได้ แล้วก็รวมไปถึงการรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ไฟหน้ากับปัดน้ำฝนเนี่ยได้มาเป็นแบบอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ก็จะเป็น ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นวัดรอบ ด้านขวาจะเป็นวัดความเร็วส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอ MID นะครับหรือที่เรียกว่าจอ TFT นั่นเองนะครับขนาดน่าจะสักประมาณ 4 นิ้วได้นะครับตรงนี้ก็จะมีคำสั่งนะครับ ก็เปิดปิดม่านด้านหลังได้นะครับ เปิดปิด park sensor ได้ blind spot monitor RCTA ต่างๆ ก็มาตั้งค่าผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ สามารถควบคุมผ่านตัวพวงมาลัยด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 154,000 โลนะครับ กับราคาค่าตัว 689,000 ราคาดีมากนะครับ ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ที่ 11,000 เท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตรงนี้ ได้มาเป็นหน้าจอแบบระบบสัมผัสเรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็จะมีบอก MID ด้วยนะครับ ก็จะบอกอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆ รวมไปถึงตัวกล้องถอยเนี่ยเขาให้มาแล้วนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะ ส่วนตัวผมชอบมากกล้องของ Camry นะครับ ค่อนข้างที่จะชัดแล้วก็มีguideline มาให้ ความแม่นยำก็พอสมควรเลยนะครับอ่ะดีไซน์หน้าจอก็สวยงามนะ มาเป็นแบบ built-in แบบนี้นะครับ ตัวแอร์ได้เป็นแบบ auto dual channel ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้เลยนะครับ แล้วก็พอร์ตต่างๆ ตรงนี้จะมีตัวสาย AUX 3.5 USB Type A นะครับ แล้วก็ Power Outlet ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็น Wireless Charge นะครับ วางมือถือเพื่อชาร์จแบตได้ แล้วก็ที่ใส่แก้วใหญ่ ๆ นะครับ กุญแจหน้าตาแบบนี้นะครับ ใส่แก้วไซส์แบบ 32 ออนซ์ได้สบายๆนะครับ แก้วไม่ชนกันแน่นอน ตรงนี้จะมีพื้นที่ว่างเว้นไว้อยู่ระหว่าง 2 แก้วนะครับ ตรงนี้สบายมาก เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้มาครบแล้วที่พักแขน ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ช่องเก็บของก็ใหญ่โตมากๆนะครับสำหรับมือเปิดนะครับ พี่ๆถ้าสังเกตดีๆนะ จะมีตัวไฟ ambient light อยู่ด้านในด้วย ถ้ากลางคืนเนี่ยจะสวยมากนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้ามีไฟ ambient light ด้านในนะครับ ปรับแสงไม่ได้นะ จะเป็นสีนี้ตลอดนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้ที่คอนโซลด้านหน้ามาแบบนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้ภาพรวมถือว่าสวยงามน่าใช้นะครับ เดิมๆเลย ตัวกระจกมองหลังตัวนี้จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ด้านบนมีไฟส่องแผนที่มาเป็นแบบ LED แล้วก็ช่องใส่แว่นมีมาให้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ ไปดูห้องเครื่องกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ปึ๊บ689,000นะครับกับ Camry 2.0 รุ่น G คันนี้ปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 โลนะครับ ผมเปิดฝาหน้าแล้วยังเอ่ย อ่ะโอเคเปิดละ ผมเปิดไฟหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามสัญญาเดี๋ยวพามาดูนี่นะครับ ไฟ daylight มาเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์หลอดด้านในเขาได้มาเป็น LED เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็ไฟหน้าเนี่ยสว่างแน่นอนนะครับ เส้นคัดคมๆเลย เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงนิดนึง ตัวฝากระโปรงของ Camry เนี่ยเปิดค่อนข้างง่ายนะฮะผู้หญิงใช้งานคนเดียวก็สามารถเปิดเพื่อ service น้ำปัดน้ำฝนต่างๆ ได้ เพราะว่าเขามีตัวค้ำฝากระโปรงด้านหน้ามาให้แบบนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ผมเปิดมือเดียวเลยสบายๆนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้า เปิดเรียบร้อย ห้องเครื่องสวยกริบ มาไล่ดูโครงสร้างกันดีกว่านะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเดินนิ่งเดิน smooth เงียบๆแบบนี้ ผมติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถ้าพี่ๆฟังดีๆก็เครื่องยนต์เดินนิ่งมากนะครับ ไฟหน้าเป็นชุดไฟหน้า part เดิมนะครับคานต่างๆด้านซ้ายด้านขวา เดิมๆนะครับ เบ้าโช้คก็เดิม หัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ฝาหน้าเนี่ยดูได้นะครับรูกลมๆต่างๆพวกนี้นะครับ แต่ละรูกลมคมทุกเม็ดเลยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆสติ๊กเกอร์3ตำแหน่งอยู่ครบนะครับ ฝาหน้าเดิม ซีลเดิม นะครับ ได้รถเดิมๆไปใช้งานนะครับ ผมฝากไว้ด้วยใครที่มองหา Camry อยู่นะครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องออปชันอะไรมากนักนะฮะอยากได้ body ที่เป็น Camry นะครับ แล้วก็สมรรถนะของ Camry โดยที่จ่ายเงินไปเนี่ยไม่ต้องสูงมาก คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ กับ Camry 2.0 รุ่น G ปี 19 นะครับ ราคาค่าตัว 689,000 rate ผ่อนอยู่ที่ 11,000 ตลอดสัญญา ฝากไว้ด้วยใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยราคานี้มีเพียงแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ เบอร์ด้านล่าง 0816563625 ใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ